สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ ความตึงแรงตึงของมือในการเล่นนะ ว่ามือเราเนี่ยจากผ่อนคลายสุดๆเนี่ยถามว่าเล่นกีต้าร์ได้ไหมแบบไม่ออกแรงเลยอะคือกระดิกแค่นี้อ่ะถือว่ากระดิกแค่นี้คือใช้แรงแค่นิดเดียวในการเล่นนะของมือซ้ายนะผมกระดิกแค่นี้ ในการเล่นแล้วดูว่า แล้วมือขวาเนี่ย คลายมือเบาๆเลยนะแล้วพยายามแบบ เสียดสีสายให้เกิดเสียงอ่ะไม่ใช้การตีนะฮะ แบบนี้ฮะเห็นไหมว่ามือผมรู้สึกเบามากเห็นไหมฮะดูจากลักษณะมือนะนี่คือมือที่เหมือนเราทิ้งมือไว้ข้างลำตัวนะครับแต่จับ pick ให้อยู่เท่านั้นเองเราดูซิว่าเราจับ pick ให้ผ่อนคลายที่สุดอ่ะเหมือนทิ้งมือข้างลำตัวเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรแล้วลองวางดูแล้วคงความรู้สึกของมือไว้ให้ได้แบบนั้นนะโดยที่เหมือนมือแบบ ชาด้านชาไม่ไร้ความรู้สึกไปเลยอ่ะแล้วทีนี้เราลองขยับโดยใช้ข้อต่อใหญ่อ่ะลองดูหาที่พิงที่อะไรตรงเนี้ยให้ได้แล้วก็ออกแรงตึงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมออกแรงตึงของมือเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเจอภาวะสปริงนะถ้าอยู่ในจุดที่ มันค้ำยันมันตึงแล้วเราแกว่งมันจะรู้สึกว่ามันจะเด้งๆหน่อยนะมันเหมือนเราทำเงี้ยแล้วเราเนี่ยสะบัดเงี้ยมันจะกลับมันเด้งๆหน่อยอย่างเงี้ยฮะเนี่ยถ้าเราคลายมือมันก็จะแบบความเด้งมันก็จะหย่อนนิดนึงเนาะนี่แบบนี้ฮะเนี่ย ถ้าเราค่อยๆตึงเนี่ยไอ้ความเด้งเนี่ยมันก็จะตึงไปเรื่อยๆเห็นไหมแต่ยังเด้งอยู่แต่ถ้าอันนี้เนี่ยมันจะแข็งละนี่อันนี้คือเรียกว่าจุดแข็ง แต่ว่าไม่เกร็งนะหมายถึงว่ามันแข็งกระดูกมันชิดเนี่ยมันตึงไปกว่านี้ไม่ได้ละกระดูกมันดึงไว้แบบไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นั่นแหละคือจุดแข็งของมือนะครับ แต่ว่าถ้าอีกนิดนึงมันจะเกร็งละมันจะกลายเป็นการใช้กล้ามเนื้อ ออกแรงโดยใช้กล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นถ้ากระดูกมันถูกจัดเรียง ให้ตึงในรูปแบบของมันนะครับเพราะมันจะมีวิธีการแบบเราจะรู้สึกได้เหมือนเราเท้าเอวอะไรพวกนี้เหมือนเราแบบ พักร่างกายอะพิงอะไรพวกนี้กระดูกเรามันจะล็อก แน่นเหมือนท่าแพลงนะฮะเหมือนท่าแพลง นึกถึงท่าแพลงหรือว่าวิดพื้นท่าเตรียมก็ได้เราจะล็อกข้อเพื่อให้เรารู้สึกสบายตัวถูกไหมเพื่อให้กระดูกมันค้ำยันแล้วเรารู้สึกสบายตัวนั่นแหละคือวิธีการจัดเรียงกระดูกนะครับเพราะเราทำตรงนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าใจเรื่องของสปริงเองนะครับ ผมจะเล่นจากเบาที่สุดนะ แค่เขี่ยสายอะ แล้วก็กดสายให้เบา ไล่ chromatic นะไล่ chromatic 1 2 3 4นะครับ อันนี้ยังไม่ออกแรงอะไรเลย ถึงไม่ออกแรงอะไรเนี่ยผมก็จะพยายาม control ให้มันเหมือนกับเล่นปกติเลยนะครับนั่นมันคือการออกแรงที่เบาที่สุดแต่ว่า มันก็สร้างเสียงได้นะแต่เป็นเสียงแบบนี้ ถามว่าได้ใช้ไหม มันก็เป็นทีก็มีใช้ได้นะ เนี่ย มันอยู่ที่ว่ามันเกิดเสียงเนาะแต่ว่าเราจะเอาเสียงพวกนี้ไปสร้างดนตรียังไงมากกว่าดังนั้นพอผมเริ่มตึงมืออีกนิดนึง มันจะเริ่มมีแบบ มีเสียงคือเอาวางสายไว้บนเฟตเฉยๆนะแต่ไม่ได้กดออกแรงกดเนี่ย ยากอยู่นะ เนี่ยวางแค่อยู่บนเฟตนะฮะผมไม่ได้ออกแรงกดอะไรนะฮะ เนี่ยมันจะมีเสียงแบบเนี้ย เสียงที่เหมือนแบบโน้ตไม่ค่อยชัด ทู่ๆ คือถ้าเรา control ได้อะมันก็สร้างดนตรีได้อยู่แล้วดังนั้นเราต้องรู้ว่าเอ้ย เสียงแบบเนี้ยแรงตึงของมือแบบเนี้ย เราจะ ดีดให้มันมีเสียงที่ดีได้อย่างไรนะเอาไปใช้งานอะไรเงี้ย เนี่ยทีนี้ผมออกแรงตึงเข้าไปอีกนะครับออกแรงตึงมือเข้าไปอีกจากที่เรากด fret เมื่อกี้เนี่ยให้มันตึง อีกนิดนึง เนี่ยจากกด fret เนี่ยนี่จากแตะสายเฉยๆมี3ระดับนะจากแตะสายเฉยๆ แล้วก็จาก ให้มันแค่โดนหน้า fret เฉยๆเนี่ยมันก็จะมีเสียงประมาณหนึ่งนะโดนหน้า fret เฉยๆ แต่มันก็จะมีบางโน้ตที่บอดเพราะว่าแรงบีบของมันตรงปลายๆอ่ะไม่ได้แน่นเท่ากับแรงบีบของนิ้วชี้นะดังนั้นการ control แรงบีบให้มันแบบเสมอตัวกันทั้ง4นิ้วอ่ะมันจะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับละเอียดอยู่ นะครับก็คือผมจะออกแรงให้มากกว่าแตะ fret อีกนิดหนึ่งดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่า แรงบีบ นะ ที่ออกแรงมากกว่าตรงนั้นน่ะเมื่อกี้น่ะนิดหนึ่งอ่ะประมาณไหน และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจัดเรียงกระดูกนี่แหละที่จะช่วย save แรงเราเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าจุดที่มือตึงอ่ะจุดที่แข็งที่สุดของมือโดยที่มือไม่เกร็งอ่ะต้องให้กระดูกอยู่ในลักษณะท่าทางเป็นอย่างไร นะครับพอมันอยู่ในจุดที่มันแบบแข็งอ่ะเหมือนเท้าสเอลบีบแล้วเหมือนเท้าสเอลมือทุกอย่างอ่ะเบาผมว่านั่นคือแรงกดที่ค่อนข้างดีนะฮะแบบดีอ่ะ เนี่ย แล้วอย่างมือขวาผมเนี่ยเวลาดีดแรงๆเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้การกระแทกละนะเพราะเมื่อก่อนเราจะมีกระแทกโน้ตมันคือโน้ตจากการกระแทกมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่ามันไม่ได้โทนของตัวโน้ตที่สะอาดอ่ะพูดง่ายๆ เนี่ยถึงดีดแรงเนี่ยก็พยายามเห็นไหมเสียง pick แบบดังฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ยมันเกิดจากการที่ pick เนี่ยวิ่งถูผ่านสายในปริมาณที่ค่อนข้างบางไงเพราะผมต้องการให้แค่สายกระพือ แล้วก็วิธีการดีดมันเป็นอย่างนั้นแหละแบบว่าพอเราตึงปุ๊บเราสามารถที่จะ control การสั่นสะเทือนด้วยการแรงตึงน้อยๆให้เกิดการสั่นสะเทือนแบบนี้ได้เนี่ยเห็นไหมดูมือผมแกว่งมันจะเสมอกันนะ ทีนี้ผมลอง ค่อยๆดีดนะ ให้มันสัมผัสสายนะ นี่คือปลาย pick เลยไม่ได้ลงอะไรเลย ผมจะค่อยๆเอา pick จมลงไปนะฮะฟังเสียงนะ เนี่ยมันจะ แรงแต่ว่ามันจะไม่กระเทือนมาก เพราะ pick มันผ่านสายแบบด้วยแรงตึงของมือที่เหมาะสมกับปริมาณการผ่านสายณความแรง ระดับนั้นนะครับมือมันก็จะตึงให้เหมาะสมกันเราคือถ้ามือตึงเหมาะสมอะสิ่งที่เราจะเจอก็คือการผ่านสายของ pick เนี่ย แบบฟึดลงไปเลย เราได้โน้ตในระดับที่แรงขนาดที่เราต้องการเลยนะครับ เนี่ยนะ แล้วจุดค้ำจุดพักของมือที่อยู่บนกีต้าร์เนี่ยมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เกิดการใช้สปริงด้วยอีกตอนนึงนี่ลึกละอันนี้ผมยังไม่อธิบาย นะครับวิธีการค้ำวิธีการยันอะไรพวกเนี้ยพอแล้วก็มีวิธีการจัดเรียงกระดูกโดยใช้ tension ที่หนักที่สุดด้วยนะครับมันก็เหมือนการออกแรงแหละแต่ว่ามันเหมือนเราเล่น weight อะถ้าเราเล่น weight ถูกท่ามันจะโดนจุดนั้นแต่ว่าลักษณะการเล่น weight จะไม่ใช่การเล่นอะไรแบบ เวอร์เกินไปแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำหนักของกีต้าร์ที่แบบดังที่สุดที่เราจะใช้งานอะพูดง่ายๆว่าเป็น high dynamic ของเราว่าเราจะใช้งาน dynamic ของกีต้าร์เนี่ยดังสุดอะประมาณไหนเราต้องลองดีดดูว่าดีดดังโดยที่ให้เสียงแบบสะอาดที่สุดอะเนี่ย บางทีเราต้องเค้นโน้ตประมาณนี้นะ เนี่ยมีการ rack อะไรพวกนี้ที่มันจะต้องให้เสียงกรีดแบบชัดเจน แต่พอมาถึงโน้ตเนี่ยทำไงจะให้มันไม่แข็งไม่เป็นแบบโน้ตขยะมากเกินไปคือแบบว่าเสียงออกกังวาน อย่างที่กีต้าร์ควรจะเป็นนะฮะ อะไรประมาณนี้แบบ ผมจะชอบเสียงต้องๆหน่อยๆนะเหมือนแบบแอนิทิมอนอะไรเงี้ย อะไรประมาณเนี้ย คือเสียงของ sound กีต้าร์เนี่ย pick อันเดียวเนี่ยสามารถสร้างโทนเสียงได้เยอะมากกว่าการที่คือมันไม่จำเป็นต้องโมอะไรเลยผมก็ แค่ pick อ่ะเดี๋ยวผมจะลองนะเริ่มจาก flat pick เลยนะ flat pick มันจะเป็นแบบว่า pick แบนๆกับสายอย่างนี้นะเด็กเด็กหัดเล่นใหม่ๆชอบดีด flat pick ฟัง sound นะครับ เนี่ย ผมจะเริ่มเอียง เอียงลง ยังเป็น flat pick อยู่นะ เนี่ย คือถ้าเราเจอท่าวิธีการมันเนี่ยเราก็จะสามารถดีดท่านี้ได้เร็วแล้วก็ ไม่เกร็ง มันจะตึงเฉยๆที่เราเห็นมือเงี้ยมันตึงเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เกร็งนะ แล้วก็แกว่งแล้วเราจะรู้ทันทีว่า limit ของท่าเนี้ยมันเล่นได้เร็วเท่าไหร่ ดังนั้นเวลาถ้าเราใช้เสียง sound แบบ เนี่ย downstroke หมดเลย upstroke ก็จะเป็นวิธีการเดียวกันก็คือจะเนี่ย flat pick เหมือนกัน แล้วลองดีดสลับดู เนี่ยถ้าเข้าใจแรงตึงปุ๊บคุณจะเข้าใจว่าอ๋อวิธีการดีด flat pick ให้ได้เร็วอะไรพวกเนี้ย โดยที่มือไม่เกร็งเนี่ยคุณจะต้องตึงมือประมาณไหนลักษณะเป็นยังไงแต่ผมจะสังเกตได้ว่า ไม่ใช่ทุกแบบของ pick จะดีดได้เร็วไงเพราะว่าความแรงต้านแรงอะไรพวกเนี้ยมันบังคับได้แค่เนี้ยทีนั้นถ้าเราจะเล่น sound แบบเนี้ยเราก็จะไม่ได้เล่นแบบอะไรที่มันแบบเร็วมาก เนี่ย flat pick มันจะโน้ตมันจะชัด ถ้าเราดีดได้ dynamic ที่ดีอ่ะ เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเอ้ยดีด flat pick ด้วยความแรงขนาดเนี้ยท่าไหนที่มันไม่เกร็ง หาก่อน แล้วก็ดูแบบ dynamic หลายๆแบบดู เนี่ยจากนั้นถ้าผมเริ่มเอียงนะเอียงมาทางนี้นะฮะฟัง sound นะผมจะดีดให้ได้ dynamic ประมาณนี้แล้วกัน sound เริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหม เนี่ย sound เปลี่ยนแล้ว ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ เนี่ย EQ เปลี่ยนเลย เนี่ย หัวโน้ตนี่จะแบบหัวโน้ตจะกลมๆหน่อยอันนี้หัวโน้ตจะแบบน้อยหน่อยเน้นแหลมอะไรพวกเนี้ยสำหรับบางทีเราเล่นแบบพวก hollow body ไม่ต้องการหัวโน้ตเนี่ยถ้าแบบ มันอยู่ที่ว่าเราดีดแล้วเราสามารถคุม dynamic ที่มันเพราะออกมาได้ไหม ในการดีดแฟตเพราะถ้าดีดแบบเบามันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ ถามว่ามันก็เป็นเสียงหนึ่งแหละ นะครับเพราะฉะนั้น หาค้นหานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดี ผมน่าจะพูดไอ้เรื่องของการค้นหาแรงตึงของมือเนี่ยให้เหมาะสมกับการเล่นก่อนนะครับเจอท่าเมื่อไหร่นะมันจะสบายทันทีนะ เนี่ยจริงๆผมก็ใช้เวลาเปลี่ยนมาเป็นวิธีการนี้ไม่นานเมื่อก่อนผมก็ดีดแบบมันมีบางจุดที่มันเกร็งอ่ะโดยที่แบบเอ้ยเราไม่ค่อยเข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายตัวเองเนาะเพราะว่ามันอาจจะไม่ความเครียดอะไรพวกนี้มันทำให้เราแบบรู้สึกไม่จริงอ่ะรู้สึกแบบว่า ไม่ผ่อนคลายจริงๆนะเนี่ยแล้วก็ไอเนี้ย gear rest เนี่ยครับถ้า นั่งฝึกอ่ะอันนี้ช่วยได้ดีเพราะว่ามันจะจัดท่าจัดอะไรเงี้ยได้ดีนะครับได้ดีคือแบบว่าคุณจะเจอท่าที่มันเล่นกีต้าร์ได้เบามากอ่ะคุณอย่างกีต้าร์ฝรั่งคนหนึ่งที่เขาแบบวางบนไอ้เบาะสีดำตลอดเวลานะแล้วเขาเล่นแบบโอ้โห smooth มาก เมื่อก่อนผมไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่หรอกการจัดท่าเล่นแบบพวกจิกโกะอ่ะเอ้ยมันต้องแบบเจ็บนิดๆสิวะอะไรเงี้ยมันต้องแบบว่า รู้สึกว่าทรมานนิดๆแบบ ถึงจะแบบ เป็นลูกผู้ชายอะไรเงี้ย <laughs> ต้องเจ็บปวดนิดๆสิวะในการเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเพิ่มความแข็งแรงเอาอะไรวะนี้มันจะแบบเป็นคนละเวไงคนละทางกันคนเล่นกีต้าร์ด้วยความแรงความแข็งของร่างกายมันก็เล่นได้แหละแต่ว่ามันจะสร้างดนตรีอีกแบบเสียงอีกแบบหนึ่งแล้วการยืนระยะของการเล่นน่ะสมมติคุณเริ่มทำเพลงยากขึ้นบนร่างกายที่มันแข็งแข็งอ่ะ มันก็จะเล่นไม่ทันแล้วมันถึงเล่นทันมันก็เป็นการทำร้ายตัวเองแบบแรงมากคือ รุ่นพี่หลายๆคนในวงการกีต้าร์นะครับก็ พอเริ่มอายุเยอะขึ้นมันมีปัญหาเรื่องมือ เรื่องมือเยอะมากสำหรับคนที่เล่นผิดมาผิดอ่ะมือมันแข็งๆอะไรอย่างเงี้ย การ control โน้ตอะไรพวกนี้พอเริ่มอายุเยอะขึ้นอ่ะการตัดสินใจมันจะช้าลงกล้ามเนื้อหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ มันไม่สามารถใช้แรงแบบแต่ก่อนได้ละมันก็เลยทำให้แบบการเล่น มีความผิดพลาดหรืออะไรเยอะขึ้นไปตามอายุเนาะ สำหรับคนที่ฝึกถูกอายุจะไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าแรงตึงเพียงนิดเดียวเขาได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กอ่ะแล้วกล้ามเนื้อมัดเล็กยังไงมันก็คือสุดท้ายลำดับสุดท้ายของกล้ามเนื้อที่มันจะหายไปแล้วแหละ เนี่ย ประมาณนี้ครับเล่าสู่กันฟังใครฟังก็น่าจะได้รับความรู้เรื่องของแรงตึงนะครับติดตามไว้ฮะเดี๋ยวผมจะ มาอธิบายแรงตึงมันยังมีอะไรอีกเยอะซ่อนอยู่ในเรื่องของแรงตึงของมือแล้วคุณจะเล่นกีต้าร์ได้สนุกมากขึ้นเยอะนะเหมือนที่ผมเจอแบบ คือ sound ทุกอย่างมันจะดีขึ้นโดยที่คุณแบบ ใช้กีต้าร์ตัวเดิมอ่ะ คุณสามารถสร้าง sound ได้หลากหลายรูปแบบมากจากวิธีการเล่นคือมันจะสนุกกับแรงตึงมากกว่าสนุกกับอุปกรณ์เข้าใจไหมฮะสนุกกับการควบคุมแรงตึงของมือ เราจะเจอจุดที่มันทุกอย่างมันเด้งไปหมดเลยแบบโอ้โห ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยแบบเบามากแต่ว่ามันเด้งสม่ำเสมออะไรเงี้ย เนี่ย ที่เหลือคือความแม่นยำแล้วว่าคุณวางทุกอย่างแล้วตอนฝึกเนี่ยแม่นยำแล้วก็สะอาดขนาดไหนคือผมรู้สึกว่าโอ้โหเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มาตรฐานแย่ เล่นแต่พอมีเสียงเฉยๆอะ แต่ว่าเป็นคนแบบขยันอะไรเงี้ยขยันฝึกเล่นกีต้าร์บ่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณภาพของการเล่นนั้นไม่ค่อยดีไง แล้วก็ความรู้สึกอะไรพวกเนี้ย ไม่ถูกต้องในการฝึกนะไม่คลีนแบบ 100% นะฮะคือบางคนเขาอาจจะมีการฝึกโดยลักษณะแบบนี้คือละเอียดเลย ละเอียดมากแบบแต่ละโน้ตบรรจงแบบสลัด pick บรรจงตึงอ่ะ ไม่มีการตึงเกินหรือหย่อนเกินแบบพอดีเป๊ะมันจะรู้สึกทันทีแล้วการจัดเรียงกระดูกดีมากแบบทุกอย่างเบาไปหมดเลยแบบ เล่นกีต้าร์ดูเบาอ่ะแบบพี่ป๊อปเอาง่ายๆ เนี่ยผมพยายามเบามือที่สุดในการเล่นสเกลเนี่ยอะไรพวกเนี้ย เราจะเห็นว่ามันขยับ smooth ใช่ไหม หรือก็คือยกนิ้วต่ำที่หลายๆคนเข้าใจว่าฝึกยกนิ้วได้ต่ำสวยจังเลยอะไรเงี้ยจริงๆมันคือความผ่อนคลายของมือและความตึงที่ใช้การตึง แน่นพอดีแต่ว่าไม่เกร็งเลยแม้แต่นิดเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยออกเนี่ยการใช้แรงแล้วก็การปล่อยเนี่ยมันเป็นทักษะนะฮะเนี่ยการปล่อยคุณออกบีบเป็นอ่ะคุณก็ต้องปล่อยเป็นด้วยคลายเป็นอ่ะ คลายเป็น เนี่ย กีต้าร์เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของเครื่องดนตรีด้วยลวดเนาะ ดังนั้นเสียงลวดเนี่ยมันจะมีผลมากที่สุดละหมายถึงว่าสาย อะไรพวกนี้การทำให้ลวดเนี่ยสั่นสะเทือนแล้วก็ด้วยความแรงในการสะบัดออกของปิกกับสายที่มีความแน่นแล้วก็มุมปล่อยที่แบบได้ sound ที่แบบ คุณชอบอะได้ sound ที่คุณแบบ โอ้ผมว่ามันไม่ค่อยต่างกันมากความถี่ตัวเนี้ยมันแบบ ใกล้ๆกัน เราเห็นว่าพี่เสกเล่นตัวไหนก็เป็นเสียงเดิมอะไรแบบนี้พี่เสกมือเบามากนะครับผมบอกเลยว่าพี่เสกเป็นคนที่แบบ มือเบาพอๆกับพี่ป๊อปนั่นแหละนะครับแต่พี่เสกแกเลือกที่จะเป็นทางนี้มากกว่า และสิ่งสำคัญก็คือการทัศนคติอ่ะการฟังการอะไรพวกเนี้ยพี่เสกก็ฟังเพลงสากลเพลงอะไรเนาะแต่ว่าพี่ป๊อปอาจฟังในสิ่งที่มันยากกว่าแล้วดัน ผ่อนคลายกว่าอะไรเงี้ยแกก็เลยเล่นได้ประมาณนั้นโอ้เดี๋ยวพูดเรื่องนี้แล้วมันจะยาวโอเค ลองฝึกลองฟังแล้วก็ลองฝึกดูนะครับหาแรงตึงแล้วคุณจะสนุกกับการเล่นกีต้าร์เพิ่มขึ้นอย่าลืมติดตามนะครับผมสวัสดีครับ